ครับเหลืองๆนี่ เอ้ย พอได้แกงแล้วครับวันนี้ โอ้ ก็สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมตอนเย็นๆเนาะก็มาหาอยู่หากินกันคือเก่าครับวันนี้ผมมาดักปลาไหลครับนี่หมายข้างหลังผม เป็นคลองนี่ถัด ลงมาจากเขาครับไอ้คลองนี้เหนือสุดละ ช่วงนี้ปลาไหลน่าจะยังขึ้นอยู่เนาะขึ้นอยู่แต่ผมจะดักตามคลองนี้ครับ ท่านผู้ชมครับมีกบโดดลงไปด้วย พอน้ำลงแล้วค่อยมาดักกันครับก็มีรันมาประมาณสัก10 หลังครับวันนี้เป็น10 หลัง โอเคสภาพหมายก็นี่ฝั่งนี้ก็น่าลุ้นท่านผู้ชม ฝั่งนี้ก็น่าลุ้น แต่เนี่ยถ้ามันมาน่ะมันจะมาตามนี้ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ จากคลองนู้นน่ะจากคลองนู้นขึ้นมา เนี่ย นี่หมายนี่โอ้โหแสงแดด ก็จะลงไว้อย่างละหลังสองหลังครับสูตรเหยื่อก็เหมือนเดิมเลย สูตรเหยื่อเหมือนเดิมเลยตอนแรกก็จะว่า จะไปดักปลาไหลแม่น้ำครับปลาไหลแม่น้ำมันจะค่อนข้างที่จะตัวใหญ่หน่อยเนาะแต่เนี้ย ปลาไหลแถวเนี้ยมันจะตัวไม่ค่อยใหญ่ครับท่านผู้ชมเต็มที่ก็ ไม่เกินแฮนด์รถก็ถือว่าใหญ่สุดแล้วแต่นานๆจะได้ตัวส่วนมากก็จะตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่หาอยู่หากินกันไปครับแต่โอ้โหทางนู้นคนดักกันเยอะแยะเลย ท่านผู้ชมก็เลยหันมาดักตามปลาไหลนาปลาไหลบึงตามคลองนะครับ เผื่อจะพอมีได้ตัวได้แกงกันบ้างพรุ่งนี้เนาะ ไปเดี๋ยวเราไปทำการดักกันเลยครับ ส่วนวิธีดักก็เหมือนเดิมครับ ก็มีร่องรอยคนมาดักอยู่เหมือนกันนะครับ ปั่นหน้ารันให้เรียบเหมือนเดิมครับ <coughs> ปั่นเลยครับใช้เท้าปั่นเลย แล้วก็เอามือควักๆหน่อยครับเผื่อมีขี้เหอะ เนี่ยปลาไหลมันจะชอบล่องตามเลาะๆนี้มาครับ <coughs> ดูทำเลเหมาะๆครับโล่งเกินมันก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ก็ โอเคก็จะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เนาะ ปกไว้ ประมาณนั้นครับเดี๋ยว ผมก็จะหาดักก่อนครับก็ใกล้จะเย็นแล้วครับท่านผู้ชมใกล้จะเย็นแล้วก็เดี๋ยวจะดักไม่ทันเนาะเพราะว่ามันหลายหลัง โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรา มาลุ้นพร้อมๆกันเนาะเจอกับผมพรุ่งนี้เช้าใหม่ไผ่สีทองเนาะเดี๋ยวตอนเช้าเรามารู้กันว่า จะได้แกงหรือเปล่าโอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมตอนเช้าๆ กับบรรยากาศสดชื่นครับ วันนี้ก็ หมอกลงนิดหน่อยเนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ฝนก็ลง ลินๆครับไม่มากไม่มากก็ถือว่าพอมีลุ้นอยู่ สำหรับเมื่อวานก็ผมมา ดักปลาไหลไว้เนาะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นผลงานกันตอนเช้าๆว่าจะได้คั่วได้แกงกันหรือเปล่าวันนี้ โอเคครับไปเดี๋ยวไปดูผลงานรอบเช้ากันเลย โอเคครับ ดักไว้ หลังแรก เป็นยังไงเอ่ย เดี๋ยวมีดไว้นี่ก่อน หลังที่หนึ่ง ปั๊บ เฮ้ย โอ้ยมีตัวครับท่านผู้ชม เดี๋ยวล้างก่อนน่าจะมีตัวเดียวครับ เฮ้ย ตัวเดียวหรือสองตัววะ นี่ครับโอ้โหเห็นหางไหมครับโอ้ย อุ้ยน่าจะสองตัวหรือตัวนึงนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เอ้ย แต้มแรกมาแล้วแต้มแรกมาแล้ว แต้มแรกมาแล้วครับ อาจจะยังมืดๆอยู่ยังไม่แจ้งเท่าไหร่ฮะ นี่ กี่ตัววะเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปเทลุ้นกันแต่มีแต้มครับท่านผู้ชม นี่เหลืองๆนี่ครับท่านผู้ชม ไปครับเดี๋ยวไปดูหลังที่สองกัน นี่ดักไว้คลองเดียวกันเลยครับท่านผู้ชมคลองนี้ หลังแรกได้มาแล้วไม่ตัวก็สองตัวแล้วครับแต่ว่าไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูหลังที่สอง นี่ครับหลังที่สองดักไว้ข้างล่าง ทำสองรอบแล้วเนี่ยหมายเนี่ย อุ้ยหลังที่สองก็ได้ครับท่านผู้ชม โอ้โหนู่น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  เฮ้ย หมาอีกแล้ว อุ้ยเป็นไงมั่ง โอ้ โหถังที่สองก็ตัวใหญ่ครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่หน่อยแต่น่าจะตัวเดียว โอ้มีครับมีตัว นี่เหลือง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 นี่ครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับเหลืองเหลืองนี่ เอ้ย ไม่ตัวเดียวก็สองตัวแต่ตัวนี้ใหญ่หน่อยท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้ โอเค นี่เดี๋ยวพยายามเลาะนี่ไปครับนี่ มีอีกหนึ่งหลังครับตรงนี้มีสามหลัง แล้วข้างบนนู้นอีกสองหลังครับไป ดูกัน ยามมาสองหลังแล้วครับยังไม่พลาดเลย แต่สองหลังเมื่อกี้ก็น่าจะไม่ขาดสองตัวละนะที่ผมดูนะ โอเคครับเดี๋ยวอีกหลังตรงนี้มีอีกหลังหนึ่งครับท่านผู้ชม นี่ครับมันจะเป็นคลองยาวออกไปนู่น คลอง ยาวออกไปนู่นเห็นไหมครับนี่เลื้อยมานี่ผมจะเน้นหนักต้นน้ำนะครับตอนนี้ครับ ต้นน้ำหมายถึงว่า แทบจะสุดคลองอ่ะ เพราะปลามันยังขึ้นอยู่ครับช่วงนี้ปลายังไม่ลงเยอะ นี่ตรงนี้อีกหนึ่งหลัง เป็นยังไงสองหลังยังไม่พลาดเลย ปึ๊บ นี่หลังนี้ไม่ได้ครับท่านผู้ชม หลังนี้ไม่ได้พลาดไปหนึ่งหลังตรงนี้ ไปครับเดี๋ยวไปยามกันต่อ เมื่อกี้ยามมาสามหลังท่านผู้ชม สามหลังก็อย่างน้อยก็สองตัวครับได้สองลัน ก็มาดูอีกหมายหนึ่งครับหมายนี้มีแค่สองหลัง ไปเดี๋ยวผมจะให้ไปดูสภาพหมายไปแล้วก็ยามไปพร้อมกันเลย อันนี้เป็นคลองเมื่อกี้ที่ผมดักครับอยู่ข้างบนนู้นเนี่ยน้ำมันจะไหลลงมานี่ครับนี่ เป็นแอ่งพักน้ำนะไหลลงมานี่ แล้วมีหลังนี้แหละครับที่ ผมไม่ค่อยจะมั่นใจครับมันยังไงไม่รู้ แต่ความคิดผมนะ เนี่ยหลังนี้แหละ มันเป็นหินเป็นอะไรมันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่แล้วมันอยู่ท้ายน้ำนะครับท่านผู้ชม ไม่ค่อยจะมั่นใจหลังนี้หรอก แต่ก็ลองดูเอาไอ้ที่เรามั่นใจมันอาจจะไม่เข้าก็ได้ กบกระโดด เนี่ยครับหลังนี้นะครับปักก็ปักไม่ได้เลยเสียบไว้อย่างนั้นแหละ คลองยาวลงไปนู่น น้ำก็ลึกเดี๋ยวท่วมบูธอีก นี่นะครับหลังนี้นะฮะผมเอามาเทียบไว้ มาลุ้นกัน หลังนี้ไม่ได้จริงๆด้วย <laughs> โอเคครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปยามกันต่อ ไปครับ หลังเมื่อกี้ฟาว เดี๋ยวมาดูหลังนี้ เป็นยังไงบ้างเอ่ย อุ้ย เฮ้ย เอ้ย หลังนี้มีตัวครับมีตัว เอ้ย นี่อุ้ยมองไม่ค่อยเห็น แต่เดี๋ยว แต่มีตัวครับนี่ นั่น เห็นไหมครับ หางไม่โผล่หางไม่โผล่ เอ้ยนี่ครับ อยู่ข้างในอยู่ข้างในมองดีๆ แต่ถ้าไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับเป็นปลาไหลนา นี่ครับยืดยืดอยู่ ฮานาฮานาฮานา อ๋อได้หลังนี้ครับผมว่าไม่มั่นใจหลังนู้น อ่ะโอเคครับนี่ ไปให้กันต่อ เก็บไว้นี่ก่อน ครับเดี๋ยวไปกันต่อนู่นมีอีกหลายหลังครับไป ก็ยามมาเมื่อกี้ 5 หลังครับท่านผู้ชมก็ติดไปประมาณ3หลังละอย่างน้อยก็3ตัวแล้วครับอยู่ในนี้เนาะนี่เป็นอีกหมายหนึ่ง หมายนี้ กับหมายบึงใหญ่ฝั่งทางนี้ครับท่านผู้ชมน้ำมาไหลมาหากันได้แต่ต้องน้ำแรงๆครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปยามกันเลยว่าจะได้เพิ่มกันหรือเปล่า นี่ครับดักรอบนี้รอบที่2รอบที่3แล้วมั้งผมอะ ถ้าไม่มีใครเอาไอ้น็อตมาลงนะก็น่าจะพอได้อยู่ไปดูกัน เฮ้ย โอ้ มีครับมีครับมีตัว โอ้ย นี่หางโผล่เลยปะอุ้ยเข้าไปแล้ว โอ้ยเหยื่อดีนะ โอ้ย มาอีกหนึ่งแต้มแล้ว นี่ครับโอ้ยเหลืองๆเลย ยืยนี่ครับ โอ้เต็มลำเต็มลำ โอ้ตัวใช้ได้ครับไม่ใหญ่มากนะครับรุ่นปลาไหลนานี่ครับเป็นอย่างนี้ เฮ้ยมาอีกหนึ่งแต้มครับเดี๋ยวเอาวางไว้นี่ก่อน นี่ครับ ก็ อยู่นี่หนึ่งหลังครับเห็นไหม ตรงนู้นหนึ่งหลังหุยปลาช่อนหูหน้าปากเบ็ดมากครับท่านผู้ชม โอ้ตรงนู้นหนึ่งหลังครับไม่ได้ไกลกันครับนี่ แล้วก็มุมนี้ โอเคครับ มาลุ้นกันเลย จะเป็นยังไงเนาะ อุ้ยมีตัวครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่ด้วย อุ้ย คล้ายๆจะตายครับท่านผู้ชม โอ้ หนักอยู่นะครับท่านผู้ชมตัวเนี้ย เดี๋ยว แต่เหมือนจะตายอ่ะ ตายจริงๆด้วยอ่ะห่างซิดแล้ว เฮ้ยมันตายได้มันกลับลำไม่ได้เหรอ เดี๋ยวผมจะให้ดู เนี่ยครับขาวๆเนี่ยฮะเห็นไหมครับ เนี่ยนะปลาไหลครับ โอ้โหแล้วก็ ตัวใหญ่ด้วยนะครับท่านผู้ชม แต่ตาย โอเคตายก็เดี๋ยวผัดมันเลย ก็ถือว่าได้ฮะเนี่ย ตัวใหญ่อยู่ โอเคมารุ่นหลังนี้ครับนี่ตะกี้ผมดักไว้นู่น ไป ตายได้ไงวะรันผมก็ไม่จมน้ำนะ โอ้หลังนี้ไม่ได้ครับท่านผู้ชม นี่อีหลังนี้ก็ดันตาย ตัวใหญ่ซะด้วย ก็เดี๋ยว มาดูผลงานตอนเช้าพร้อมกันเนาะว่ามันจะมีตัวเล็กตัวใหญ่ขนาดไหนแล้วผมว่ามันมีตายไปตัวหนึ่ง ครับ นี่ โอ้หนึ่งตัว โอ้ยตัวไม่ค่อยใหญ่ครับท่านผู้ชมนี่ นี่พอได้อยู่พอได้อยู่ มันไกลเกินด้วยมั้ง นี่ตัวที่สองนี่สุดเหยื่อผมเห็นไหมหอยเชอรี่ ตัวนี้ละมั้งที่ตายอ่ะ โอ้เนี่ยผม ตัวนี้ครับตาย ตัวใหญ่อยู่ครับท่านผู้ชม โอ้นี่ โอ้ตัวเบ้อเลย ตาย ว้าย ตามแต้ม เนี่ย 4แต้ม ก็โอเค พอได้แกงได้อะไรกันอยู่ โอเค นี่ครับ ผลงานที่ได้เห็นหรือเปล่าเอ่ย นี่ ครับ ก็เป็นผลงานตอนเช้าที่ได้มา ตัวนี้ตายครับท่านผู้ชม ตายไปตัวหนึ่ง โอ้โห เสียดาย ก็พอได้แกงแล้วครับ วันนี้ โอเค พอได้แกง โอเคครับ วันนี้ก็ได้ 5 แต้มเนาะ 10 หลังได้ 5 แต้มก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เพราะว่าเขาหาอยู่หากินกันเยอะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ผมคนเดียวเนาะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ